มา เดี๋ยวจ้า
สี่โมงแล้ว
มาซื้อหรือมาขายดิ มาซื้อเหรอ
มาซื้อโลละสี่บาท
รถสี่บาท ไอ้
อุ้ยเป็นเยอะอยู่ต้นหลังบ้านต้นสองต้น
ตอนนี้ได้นี่นี่หมดทางนั้นนี่
เออ เขาเพิ่งมาครับ เมื่อกี้เนี่ย ลุงนี้ไปปลูกอ้อมสวนไว้ก็ดีนะลุงเนาะ
โอ้โลสี่บาทดีกะ
เออ
ดีกว่าอันนั้นก็ดีกว่าอันนี้ก็
เนี่ยใจ คิดจะปลูกอ้อมสวนไว้เนี่ยโอ้ย
ถ้ามันราคานี่
ปลูกไว้ตั้งนานออกลูกแล้ว อุ้ย ไม่รู้ทำอะไรบ้างไม่รู้
ไอ้ต้นใหม่ๆนี่ลูกใหญ่
เออ ปลูกทีเดียวใช่ไหม มะกรูด มะกรูดโลสี่บาทนะครับ ผมปลูกไว้ที่สวนก็ดีแล้วครับ นี่รอทำข้าวโพดบอนทัวอะไรบ้างไม่รู้นะครับ ปลูกทิ้งไว้ปลูกทีเดียวจบเลย เนื้อ ไอ้เนื้อ เนื้อ เนื้อกินไหม กินไหม เอาแล้วแต่นะไม่กินปูอ่ะ <laughs> มะกรูด มะกรูด อะไรอีกยาย อะไรอีก เอาอะไรอีก แค่นี้ใช่ไหม โอชิกี่ขวด กี่ขวด เอา <laughs> โอ้สิบหกโลเลยทีเนี้ย แม่ปลูกออมส่วนไว้ก็ดีแล้วเนาะ
รับตะกร้าลุง
เนี่ยส่วนอยู่ไหนเนี่ยโอ้บ่ต้องรอเฮ็ดก็อด แต่ก่อนนะเขายังบ่ตายอ่ะ ไอ้ที่มันล้นนะบ่ ปอกปอกเปียกแล้วก็ตากแห้งนะ ไว้อะ ฮะ ไม่เต็มนะสิบหกโล
ฮะ
สิบหก
สิบหก
มันหนักอยู่ แต่มันลูกเล็กเนี่ย
โอ้ ตะการ
เอาไปแล้วครับไม่ใช่ ไม่ใช่รถยาสีฟัน <laughs> ยายเอาเอาโออิชิกี่ขวด โอเค <laughs> ผสมไล่ตี
ชักแล้วเต็มเบิดเนี้ย
ไล่แบบนั้นนี่ก็เฮก็บ่ได้เข้าไปมอจะเกีย
เอา
<laughs> โอ้ไล่จังเดือนนะวะนะกูดนะวะเอานี่เซน้ำยังก็ อ๋อล้างซื้อก็
ล่าง ไม่งั้นมันดำ
อ๋อ
มันไปไม่ได้มันดำ
อู้แต่ก่อนโดยใหญ่ยังเดือนนะวะโดยใหญ่กว่านี้อีก
ต้นที่มันเป็น
โอ้ อะไรนะ โอเค ฮัลโหลโลละแปดสิบ <laughs> เหมือนสีห้อง <laughs> สบายเลยนะ
โอ้นี่ก็มอแล้วนี่
เออ โอ้เขาท่าอยู่ ถ้าปลูกปลูกอ้อมสวนไว้นะ นะมันเยอะ โอ้ไปรอทำแต่นั่นแต่นี่
นี่ไปอย่างอื่นกับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
อืม นี่ก็เป็นต้นต้นใหม่นั่นแหละมันมีต้นนานแล้วต้นหนึ่ง
แล้วเอาลงหรือยัง ฮะ เอาลงหรือยัง
ไหน
เนี่ยต้นไม้เนี่ย
เนี่ยเขากำลังเอาอยู่เนี่ย เอาถ้าไม่มีใครมาเอาก็ก็ หล่นอยู่งั้นเนี่ย
เออ
โอ้ปลูกอ้อมสวนไว้นี่ได้เยอะอยู่นะไม่ไกลเลย เดี๋ยวไปซื้อที่ปลูกก่อน พอปลูกเดี๋ยวบ่นเอา <laughs> โอ้เอาน้ำแข็งไปส่งยายก่อน นี่ครับ เอาน้ำแข็งกับลีมาส่งยายนะครับ ยายรับเลนะครับ ไม่ใช่อยู่รับเลนะครับ อยู่ปักท่า <laughs> โอ้ยกินขนมดีกว่าเว้ย กินขนมดีกว่า ไม่ให้กิน เอาไว้ให้นรินกิน เอาไว้ให้นรินกินดีกว่า นรินกินคนเดียว โอ้โหดูมันดิ
สามสิบห้า
เอาขวดเดียวเลย
เอา
มาสองเลย
เอามาสองเหรอ
เออเขาห้าสิบไง
ห้าสิบเหรอ
เออ
อ่ะ
เอาเหรียญมา
เหรียญไม่มีอ่ะ
ใส่ตู้เย็น
มีไหนอะเหรียญน่ะ
เนี่ยผมเอามาหอนนะเอาแบงค์ร้อยมา เอา <laughs> เนี่ยมาเอาดิเนี่ยขนมเนี่ย เร็วๆนรินมาห้าสิบบาท
อ๋อ
ถูกแล้วทอนไง
เออ
<laughs> นรินมาเอาดิ เร็วๆ น่ะเขามาซื้อมะกรูดน่ะ
ให้คืนมันขึ้นมาเอง
เอาขึ้นเอาเองผสมมัน โอ้ขันเข้าประมาณซื้อก็
เท่าไหร่อ่ะ
โลสี่บาท
ฮะ
สี่บาท
ลูกละ
โลละ
โลละ
โอ้ก็ดีนะเออ ลูกนึงก็หนักอยู่นะ
เออ
แอบปลูกออมไว้ก็ดีแล้ว ปลูกใส่กันหนาไว้อะ
อ้าวนี่เด็กๆโอละหอ
เอาไม่กินเหรอ
ขอบคุณค่ะก่อน
เออ
ขอบคุณค่ะเร็วๆขอบคุณเร็วๆ
ไอเหนียนุ่นดูมันดิ
มันกินข้าว
อ่ะหนูยกมือขึ้นขอบคุณเร็วๆเอ้าขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วใคร
พูดแล้วมันดื้อ
เอายายไปไว้ไหนเนี่ย
พูดแล้วมันดื้อ
ฮะ
ฮะไอเนี้ยเอารองเท้าไอ้ขาวไปไหน ไอเนี้ยไปทิ้งแน่เลยนอนนะดิน
เจ๊แจ๊อยู่นี่
เอา ใครแล้วนะเอาใช่รถเหนือป่ะเนี่ย
นั่งดิ
เนี่ย ดูดิใช่รถเหนือป่ะ ใช่ไหม รถตู้เหนือ
มาก็ได้ไหน
อะไร
เราไปเอา
เอาไปแล้วดิ
มาไปไว้บ้านเอา
เออ หนีเหนือ
ยาไปไว้บ้าน
ไอเหนือมันคุ้น